โอ้ย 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 เหรียญเก้าหมุน เหรียญเก้าหมุน โต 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 วิดไปครับ ยกผาน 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 ครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ ยินดีต้อนรับสู่วิถีบ้านนาเหมือนเดิมครับ วันนี้วันฝนตกครับ ดินก็มีความชุ่ม ความอ่อน ความนุ่มครับ ก็เอารถไถมาไถตี้แปลงผักกะหล่ำเก่าครับ เมื่อก่อนเฮาปลูกกะหล่ำไปนะครับ ปลูกกะหล่ำไปหมดรุ่นแล้วครับ นี่ครับ หัวกะหล่ำเก่าครับ เอารถไถมาไถตี้ไว้ก่อนครับ ตอนดินจุ่มดินเปียกนี่ครับ ก็จะเอาไว้ปลูกผักปลูกไม้พืชสวนครัวต่อไปครับ นะครับ เอารถไถมาไถก่อนครับ วันนี้วันฝนตกครับ ฝนตกตั้งแต่เจ๊าเลย ดินก็จะมีความจุ่มจี้ครับ นี่ครับ ก็ดินครับ นี่เฮาปลูกกะหล่ำปลี แต่หมดรุ่นแล้วครับ ต้องไถไว้ก่อนครับ ไถเตรียมไว้ครับ เตรียมไว้ปลูกผักพืชสวนครัวของเฮานะครับ เดี๋ยวจะปลูกไปนะครับ บ่ฮู้ว่าจะปลูกอะหยังเตื้อนะครับ แต่ไถเตรียมดินไว้ก่อนครับ ไถเตรียมดิน เตรียมดิน รอให้เปิ้นแห้ง เฮาก็จะไถพรวนไปเรื่อยๆ นะครับ การเตรียมดินนี่สำคัญนะครับ ในการจะปลูกพืชปลูกผักสวนครัวนะครับ สำคัญที่สุดเลยครับ ช่วงก่อนๆ นั้นฝนบ่ตกครับ เปิ้นก็จะแข็งครับ ดินก็จะมีความแข็ง ตอนนี้เฮาได้โอกาสแล้วนะครับ ได้โอกาสเฮาก็มาไถเลยครับ เอาครับ เอาครับ เกิดก็ไหม้ครับ เกิดก็ไหม้ เอาครับ มีเก๊า มะหนุนครับ นั่นมะยงชิดนะครับ เอาไถตัดไปก่อนเลย นี่ครับ เป๋นวิถีบ้านนาบ้านนอกครับ ปลูกผักปลูกไม้เข้าสวนครับ ตรงนี้ก็เป๋นสวนของเฮาแหมตี้นึ่งนะครับ ข้างหน้าปู๊นก็เป๋นสระป๋า ปลูกเก๊ากล้วยแหวดไปเลยครับ อ๋อ เก๊าหมะหนุนเกิด โอ้ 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 ฟรี ฟรีครับ โอ้ โอ้ย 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 เหรียญเก๊าหมะหนุน เหรียญเก๊าหมะหนุน โต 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 วิดไปครับ ยกผาน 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 เอ้า ไปขนาด โอ้ โต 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 ครับ เก๊าหมะหนุนก็ใหญ่แล้วนะครับ ครับ เอา ไถตัด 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 เอา ไถตัด ไถตัด ถอย ถอย ถอยครับ ถอย เอา ไปเลย ไปเลยนะครับ ไถตัดแบดก็ไม่ครับ นี่พื้นที่ก็บ่ใหญ่นะครับ พ่อแม่พี่น้องผ่อครับ นี่ครับ พื้นที่บ่กว้างครับ เอา ผ่อครับ ผ่อ เอา เอาละ ไอ้ขี้เมาจนนะครับ เอา เอา ยก ยก ยกครับ ยก เออ นั่นนะครับ ถอยก่อน ถอยก่อน เอา หักซ้าย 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 หักซ้ายมาเลย นั่นครับ ก็มะหนุนก็ใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็มะหนุนก็ใหญ่แล้ว ข้างหน้าพี่เป็นบ่อปลาดุกนะครับ ครับ ปลูกกล้วยแบดครับ ซาปูน ซานะครับ ไกลๆ ปูนนะครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ตี้ปาพ่อแม่พี่น้องมาผ่อป้อไถตี้ข้างๆ น้อยๆ จี้นะครับ ไว้ปลูกพืชผักสวนครัวครับ ปลูกไว้กิ๋น เดี๋ยวกิ๋นไว้ขายครับ ต๋ามแบบฉบับวิถีบ้านนานะครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุผู้จุคนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้จิมนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ